จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นะครับได้มีประเด็นดราม่าที่เรียกได้ว่าเดือดเลยทีเดียว หลังจากที่ได้มีเพจดังนะครับรวมถึงสื่อมวลชนต่างๆ ได้ออกมาสร้างแล้วก็นำเสนอข่าวปลอมนะครับหรือว่าเฟคนิวส์ที่ดิสเครดิตนะครับหรือว่าสร้างความเสียหายให้กับทาง JKN หรือว่าบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชน ซึ่งล่าสุดนะครับทางด้านของบอสใหญ่อย่างคุณแอน จักรพงษ์ จักราจุฑาธิบดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการ ก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับได้ออกมาโพสต์ประกาศเตรียมฟ้องสนั่นกลาง Facebook นะครับบอกได้เลยว่างานนี้โดนกันทุกวงการเลยทีเดียว เตรียมรับหมายกันได้เลย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมกันเลยครับ โดยล่าสุดนะครับทางด้านของคุณแอน จักรพงษ์ จักราจุฑาธิบดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการของบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชน ได้ออกมาโพสต์ข้อความกลาง Facebook นะครับหลังจากที่ได้ประกาศฟ้องหลากหลายรายการนะครับโดยทางด้านของคุณแอนนั้นก็ได้ระบุข้อความมาไว้ว่า JKN ประกาศฟ้องรวดบรรดาคู่ค้า ผู้สร้างเรื่องเท็จ และหมิ่นประมาทบริษัท พนักงานผู้ไม่ซื่อสัตย์และให้ร้ายลับหลัง สื่อมวลชนที่สร้างเฟคนิวส์ประเภทไม่รู้จริงแล้วพร่ำไปเรื่อย ตลอดจนบรรดากูรูผู้รู้เรื่องคนอื่นเหลือเกิน ยกเว้นเรื่องตัวเอง และนอกจากนี้นะครับคุณแอน จักรพงษ์ก็ยังได้โพสต์ข้อความระบุอีกด้วยว่า ขอบคุณทุกความท้าทาย ขอบคุณทุกช่วงเวลาของชีวิตที่มอบโจทย์ให้ฝ่าฟันและข้ามผ่าน ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่ายิ่งสูงมันจะยิ่งหนาว ขอบคุณชีวิตที่ตอกย้ำว่ามารไม่มาบารมีไม่เกิด ขอบคุณพลังบวกแห่งจักรวาลที่สร้างความแกร่ง เพื่อบ่มเพาะเราไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน และหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวของคุณแอน จักรพงษ์นะครับที่แชร์ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์โพสต์ดังกล่าวต่อกันเป็นจำนวนมาก โดยหลายคนนะครับต่างเข้ามาให้กำลังใจคุณแอน จักรพงษ์พร้อมกับเห็นด้วยนะครับที่คุณแอน จักรพงษ์นั้นเด็ดขาดกับเรื่องนี้ และอย่างไรก็ตามนะครับหากเรื่องราวดังกล่าวนั้นมีความคืบหน้าอย่างไร ทางทีมข่าวจะรีบนำเสนอให้ทราบโดยเร็วครับ